ที่ สี่พันสามร้อยหนึ่ง เขย่ามรณะ ทันทีหลังจากนั้นเขาก็ให้ความสนใจทุกคนอย่างใกล้ชิดพลางกล่าวว่า เพื่อความปลอดภัยของทุกคนโปรดวางของใช้ส่วนตัวทั้งหมดของแต่ละคนตอนนี้ เราจะตรวจสอบความปลอดภัยอย่างครอบคลุมโปรดให้ความร่วมมือด้วยครับ อันชงชิวถามว่า คุณต้องการให้เราวางอะไรเหรอ ทุกอย่างครับ หยวนจือสู้เวลานี้หยุดอ้อมค้อมตรงไปที่ประเด็นและพูดด้วยใบหน้าที่จริงจัง ทุกคนจากนี้ไปเราต้องการให้คุณวางของส่วนตัวลงตรงหน้าทั้งหมดและในเวลาเดียวกัน ผู้ชายให้ยืนทางซ้ายผู้หญิงยืนทางขวาและทุกคนกางนิ้วออก วางไว้ที่หน้าอกของคุณแต่ละคนแล้วเราจะจัดให้คนเพศเดียวกันทำการตรวจร่างกายทุกคน เข้าใจตามนี้นะครับ เมื่อผู้อาวุโสอันได้ยินดังนั้นก็ขมวดคิ้วและถามว่า นี่แสดงว่าพวกคุณสงสัยว่าอยู่ในกลุ่มเราจะมีหนอนบ่อนไส้ถูกต้องไหมครับ หยวนจือสู้ประทับหมัดเคารพและพูดอย่างจริงจังว่า เรียนนายท่านเราเองก็อยู่ใต้คำสั่งเช่นกัน ต้องขออภัยด้วยครับโปรดให้ความร่วมมือกับเราด้วยหากทางเราทำให้ท่านขุ่นเคืองได้โปรดให้อภัย ในเวลานี้อันไคเฟิงพูดด้วยความไม่พอใจว่า นี่คุณครับ คุณสงสัยเราโดยไม่มีเหตุผลและแม้กระทั่งต้องค้นตัวเรา มันมากเกินไปหรือเปล่าอย่าลืมนะว่าเราเองเป็นเหยื่อ นอกจากนี้ฉันไม่คิดว่าคุณมีลักษณะเหมือนตำรวจอะไรทั้งนั้น ใครให้สิทธิ์คุณมาตรวจค้นร่างกายของเรามิทราบ บุคลิกของอันไคเฟิงนั้นแข็งแกร่งไม่ยอมใครและก้าวร้าวโดยนิสัยส่วนตัวอยู่แล้ว จึงทำให้เขารู้สึกไม่สบายทางร่างกายโดยสัญชาตญาณเมื่อได้ยินว่าต้องการตรวจค้น เขาจึงแสดงทัศนคติที่เข้มงวดออกมา ในฐานะทายาทผู้สืบทอดของตระกูลอัน เมื่อหยวนจือสู้ได้ยินเขาก็ไม่ได้ทำให้อันไคเฟิงดูดีขึ้นในขณะนี้ เขาจึงกล่าวอย่างเย็นชาว่า เราต้องขอโทษด้วยผู้ที่ช่วยชีวิตพวกคุณที่ให้สิทธินี้แก่เรา ท่านบอกว่าทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่จะต้องให้ความร่วมมืออย่างไม่มีเงื่อนไข และไม่มีเหตุผลใดๆมาปฏิเสธรับทราบ ความไม่พอใจของไคเฟิงหายไปเป็นปลิดทิ้งทันทีที่ได้ยินว่าเป็นคำสั่งของผู้ช่วยชีวิต ฉากนี้เพิ่งสร้างความสะเทือนขวัญอย่างสยดสยองให้กับเขายังไม่ส่าง เขาเห็นด้วยตาของตัวเองว่าพวกนักฆ่ายืนอยู่ที่ประตู ทั้งมือและเท้ารวมไปถึงปืนของคนพวกนั้นขาดสะบั้นในแวบเดียวอย่างฉับพลัน ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอาวุธอะไร จากนั้นเลือดก็กระฉูดพุ่งทะลักและช่วงเวลานั้นมันได้ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงแก่สภาพจิตใจของเขามาก ดังนั้นเมื่อหยวนจือสู้กล่าวถึงผู้ช่วยชีวิตการต่อต้านในหัวใจของอันไคเฟิงก็หายไปทันทีโดยไม่ตั้งใจ และในขณะเดียวกันเขาก็กล่าวขอโทษอย่างสั่นๆ นะนะเนื่องจากเป็นคำสั่งของผู้มีพระคุณ เราจึงต้องร่วมมือ ท้ายที่สุดเพื่อแสดงความจริงใจเขาได้ริเริ่มที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือ นาฬิกา และของใช้ส่วนตัวอื่นๆออกมาแล้ววางลงบนโต๊ะกาแฟกลางโซฟาสองแถว จากนั้นเขาก็ยืนขึ้นทางซ้ายและวางมือบนหน้าอกของเขาทันที ผู้อาวุโสอันทำตามอย่างใกล้ชิดขณะหยิบของของตัวเองออกมา เขาก็พูดกับคนอื่นๆว่า ในเมื่อได้รับคำสั่งจากผู้มีพระคุณ เราก็ต้องทำตามอย่างไม่ต้องสงสัยและจะต้องให้ความร่วมมืออย่างดีด้วย ดังนั้นทุกคนก็เริ่มหยิบของออกจากกระเป๋าตัวเอง หยวนจือสู้ทำตามคำแนะนำของเย่เฉินอย่างระมัดระวัง และให้ความสนใจกับการเคลื่อนไหวในมือของทุกคนเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะแอบเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆอื่นใด ภายใต้สายตาของเขาเอง ตามการคาดการณ์ของเย่เฉินหากอุปกรณ์ตัดสัญญาณถูกสมาชิกตระกูลอันนำเข้ามาจริงๆเขาก็จะไม่มีโอกาสทิ้งอุปกรณ์นี้อย่างแน่นอน และเขาก็ยังพกติดตัวไว้ด้วยอย่างเงียบๆและหาที่เหมาะสมจังหวะโอกาสที่จะกำจัดมันทิ้งแน่ ดังนั้นตราบใดที่สังเกตดีๆก็จะสามารถหาอุปกรณ์ตัดสัญญาณนั้นได้ นอกจากนี้มันจะดียิ่งขึ้นไปอีกหากอุปกรณ์ดังกล่าวถูกค้นพบได้โดยตรงจากใครบางคน เราจะได้ระบุผู้ต้องสงสัยได้โดยตรงเพื่อค้นหาตื้นลึกหนาบางต่อไปอีก ในเวลานี้หยวนจือสู้เห็นว่าทุกคนนำข้าวของออกมาหมดแล้วเขาจึงยืนสังเกตการอีกข้างหนึ่ง ทันใดนั้นมีผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ก้มหน้าก้มตา ดังนั้นเขาจึงพูดอย่างเฉียบขาดว่า สุภาพสตรีท่านนี้โปรดให้ความร่วมมือในการนำของใช้ส่วนตัวออกมาด้วยครับ มีเด็กหญิงอายุ สิบหก หรือ สิบเจ็ด ขวบที่อยู่ข้างๆเธอรีบเอื้อมมือออกไปแล้วเขย่าแขนแล้วพูดว่า แม่คะเร็วๆเร็วสิคะ เอาของออกมา ผู้หญิงคนนี้คือน้าสะใภ้คนที่สามของเย่เฉิน และเป็นภรรยาของน้าชายสามของเขาชื่ออันเจ้าหนาน และหญิงสาวที่อยู่ข้างๆเธอที่กำลังเขย่าแขนของแม่คือลูกสาวคนโตของคนทั้งคู่ ชื่ออันเสี่ยวย่าซึ่งอายุเพียง สิบหก ปี ในเวลานี้คิ้วของหยวนจือสู้เริ่มขมวดย่นขึ้นทันทีราวกับว่าเขาสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ผิดปกติ ทันทีหลังจากนั้นนะสะใภ้คนที่สามของเย่เฉิน จู่ๆก็ล้มฟุบลงบนโซฟาภายหลังอันเสี่ยวย่าเขย่าแขนเธอ ทันใดนั้นใบหน้าของเธอก็ซีดเผือดน้ำลายฟูมปากดวงตาเบิกกว้างร่างกายสั่นสะท้านจากนั้นก็เริ่มแข็งทื่อ ทันทีหลังจากนั้นเธอก็ตายตาไม่หลับบนโซฟาทันทีด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยไฟโทสะ